โรงเรียนบ้านน้ำแก่นเหนือ ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่ เก้า ตำบลน้ำแก่น อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง บริหารงานโดยผู้อำนวยการโรงเรียน นายธวัฒน์ธรรมศิลป์ เปิดสอนตั้งแต่
ชั้นอนุบาลสอง
ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อย คน ชั้นประถมวัย ยี่สิบเจ็ด คน ชั้นประถมศึกษา เจ็ดสิบสาม คน บุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน
โรงเรียนบ้านน้ำแก่นเหนือได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัย เป็นรุ่นที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับตราพระราชทานจำนวน สาม ครั้งคือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีครูผู้สอนที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สอง คน คือนางสยุมพรฟูเฟื่อง และนางรจนาสุขสุวรรณ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านน้ำแก่นเหนือ อยู่ในระหว่างการดำเนินการโครงการ มีกิจกรรมการทดลองดังตัวอย่างต่อไปนี้
มหัศจรรย์ลูกยางบินได้ ไปกันเลยค่ะ มารู้จักอุปกรณ์ กระดาษรูปแบบลูกยาง กรรไกร คลิปหนีบกระดาษ แล้วก็สีค่ะ เรามาเรียนรู้นะคะ รู้จักกันก่อนว่าลูกยางคืออะไร เด็กๆรู้จักกันหรือเปล่านะคะ พอรู้จักแล้วนะคะ เราก็จะพาเด็กๆมาทำ โดยใช้กระดาษนะคะ สอนวิธีการตัดเนาะ เด็กๆก็ตั้งใจมากๆเลยค่ะ อยากที่จะเรียนรู้ อยากที่จะทดลอง อยากที่จะทำ อยากที่จะลงมือนะคะ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆชอบนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะ คุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าคุณครูสอนเสร็จ เด็กๆก็จะลงมือทำด้วยตัวเองเลยนะคะ นี่ลองทดลองดู โอ้โห เริ่มตื่นเต้นกันละ เริ่มอยากทำกันแล้วนะคะ <laughs> อ่า เดี๋ยวครูจะแจกอุปกรณ์ให้กับเด็กๆนะคะ ไปเลยค่ะ เริ่มลงมือทำกันได้เลยเนาะ เริ่มจากการตัดตัดกระดาษนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กไปด้วยนะคะ ฝึกทักษะสายตานะคะ ประสานสัมพันธ์กับมือนะคะ ฝึกสมาธิไปด้วยนะคะ ได้หลายอย่างเลยเนาะ ในกิจกรรมมหัศจรรย์ลูกยางบินได้นะคะ เสร็จแล้วนี่ไว้เราทำกัน <laughs> ไปเลยค่ะ ในห้องไม่พอไปที่สนามกันเลย เย้
ไปเลยค่ะ สนุกสนานทดลองกันเลยค่ะ นะคะ เด็กจะได้เรียนรู้ว่าทำไมลูกยางที่เด็กๆจำลองขึ้นมาที่ทำจากกระดาษทำไมถึงบินได้เกิดจากอะไรนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทำเด็กก็ได้คาดคะเนคำตอบนะคะ ก็เกิดจากแรงที่เด็กๆเหวี่ยงนะคะ เด็กๆไปปะทะกับลมหรืออากาศที่เจอนะคะ เอาลองลอยลงจากที่สูงลงบ้างเป็นไง โอเคบินได้เหมือนกัน
พลังหมุนติ้วเสกลูกปิงปองลอยได้อย่างไรนะ และมีอุปกรณ์ค่ะ นะคะ คุณครูก็จะแนะนำอุปกรณ์ต่างๆว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็แนะนำวิธีการใช้ข้อควรระมัดระวังในการใช้อุปกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ หลังจากนั้นก็จะสาธิต การทดลองให้กับเด็กๆดูทำยังไงบ้าง จากนั้นเด็กๆลงมือทำด้วยตัวเอง เราก็จะแบ่งกลุ่มนะคะ เด็กๆทำงานเป็นกลุ่มด้วยกัน จากนั้นก็ทำการทดลองการหมุนต่างๆนะคะ เด็กๆก็ใช้วิธีการแก้ปัญหา ร่วมกันนะคะ ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนๆในกลุ่มนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะทำการบันทึกการทดลองโดยการวาดภาพว่าสิ่งที่เด็กๆเห็นเป็นยังไงบ้างนะคะ จากนั้นก็นำเสนอผลงานของแต่ละกลุ่มเลย
ลูกโป่งเล่นกลดูดโฟมเต้นดุกดิก อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ คุณครูแนะนำอุปกรณ์และสาธิตการทดลองให้เด็กๆดูค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆในแต่ละกลุ่มนะคะ ก็ทดลอง ว่า ในผ้าและลูกโป่งนั้นมีประจุไฟฟ้านะคะ พลังบวกและพลังลบซ่อนอยู่ ถ้าเราเอาลูกโป่งมาถูกับผ้า ประจุไฟฟ้าพลังลบจากผ้าจะเดินทางมาที่ลูกโป่ง ทำให้ลูกโป่งมีพลังลึกลับ ดูดเม็ดโฟมให้เต้นดุกดิกได้เหมือนเล่นกลเลยค่ะ พลังลึกลับนี้เรียกว่าไฟฟ้าสถิต หลังจากนั้นเด็กๆก็ทำการบันทึกการทดลองและก็นำเสนอค่ะ เยี่ยมมาก ยอดนักสืบเงาประหลาด มีอุปกรณ์ค่ะ
ถ้าคุณเอาวางสองนี้ มันจะเห็นเงาชัดเจนไหมคะ ยังไม่ค่อยชัดเจนแต่ถ้าคุณย้ายไฟเด็กๆเห็นไหมเงามันมาอยู่ทางไหน ถ้าหากว่าแสงอยู่อีกฝั่งหนึ่งเงาจะอยู่ฝั่งตรง
เวลาเราส่องแสงมากระทบสิ่งต่างๆเนี่ย จะเกิดเงาที่มีรูปร่างประหลาดแตกต่างกัน
ฝั่งตรงข้ามเห็นไหมคะ
โดยเงาจะอยู่ตรงข้ามกับทิศทางที่ส่องแสงมาเสมอ พอแสงเปลี่ยนที่เงาก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย แถมรูปร่างของเงาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าแสงสว่างดวงอาทิตย์มากกว่านี้ อะไรนะครับต้นกล้า แดดครับปรบมือให้กับต้นกล้าหน่อย เด็กๆรู้ไหมว่าทำไมเราถึงจะไปดูแดดเพราะอะไร
ซึ่งคนโบราณใช้เงาสุดประหลาดมาทำนาฬิกาแดดเพื่อบอกเวลาด้วยนะ โดยดูจากตำแหน่งของเงาที่เกิดจากแสงอาทิตย์ส่องมากระทบนาฬิกาแดดนั้น พอดวงอาทิตย์เปลี่ยนที่เงาก็จะเปลี่ยนที่ตาม ทำให้รู้เวลาในตอนนั้นๆได้ และทุกคนอยากจะอาสาออกมาทำท่าต่างๆให้เพื่อนๆได้ถ่ายนะคะ เด็กๆให้ความสนใจ แล้วก็ตั้งใจทุกคนค่ะ ผู้ฟังก็จะเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ และผู้ที่ออกไปเป็นตัวแทนเพื่อนๆ ก็มีความกล้าแสดงออกนะคะ
นะคะขณะที่เดินเราสามารถดูเงาของตัวเองได้หรือไม่รู้มืออยู่ตรงไหนคะโอเค
เด็กๆกลับเข้าห้องไปบันทึกผลการทดลองที่เด็กๆได้ทดลองไปนะคะ ยอดนักสืบเงาประหลาด จากนั้นนำเสนอผลงาน
โรงเรียนบ้านน้ำแก่นเหนือขอขอบพระคุณค่ะ